สวัสดีค่ะ ร้านทเจริญแท็กเตอร์ค่ะ อันนี้มีสินค้าอัปเดตหนึ่งรายการค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที คันนี้จัดอุปกรณ์ให้ไปครบมือเลยค่ะ สามชิ้น สามชิ้นจะได้เป็นผานพ่วน ใบดันดินและโรตารี่นะคะ เอกสารเล่มรอ สี่สิบห้า วันนะคะ ลูกค้า เอกสารเล่มรอ สี่สิบห้า วัน มีเล่มเอกสารชุดโอนนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะ ไม่ไอไม่ดันค่ะ อุปกรณ์จัดให้ไป สามชิ้น อุปกรณ์ครบมือเลย ยางหลังดีนะคะ ยางหลังดี ยางหน้าก็น่าจะได้อีกปีหนึ่งค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยรอบนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ครบมือ สามชิ้น ราคาต่อรองได้หน้างานค่ะ ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ติดถนนสี่เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมได้นะคะ ราคานี้ขายตามสภาพนะคะ ลูกค้า ราคานี้ขายตามสภาพไม่รวมปรับสภาพให้นะคะ ไม่รวมปรับสภาพ ขายตามสภาพค่ะ ล้างส่งนะคะ ราคานี้ล้างส่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์จัดให้ไปครบมือ เครื่องดีแกดีนะคะ เครื่องดีแกดี อุปกรณ์ครบมือ ผานใบดันดิน แล้วก็โรตารี่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ รถไม่ผุนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้าใหม่วันนี้เลย รถไม่ผุ ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ ผานจะเป็นผานหกนะคะ ผานหก ผานหกรถไม่ผุเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปเอ่อสตาร์ท สตาร์ทและการทำงานกันนะคะเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ลูกค้าหางไม่กระตุกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ซีลจะหลวมนะคะซีลชุดหน้าจะหลวม ซีลหลวมซีลหลวมสองข้างนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะร้านทอเจริญแท็กเตอร์ตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะอุปกรณ์จัดให้ไปครบมือสามชิ้นนะคะผ่านใบดันดินและก็โรตารี่ราคาต่อรองได้หน้างานค่ะ เอกสารเล่มรอสี่สิบห้าวันนะคะลูกค้า เอกสารเล่มรอสี่สิบห้าวัน งบไม่เกินสองแสนค่ะ งบไม่เกินสองแสน L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ